โอ้แล้วดูครับเลือดนี่ท่วมเลย ดูครับเดินเข้าหาก่อนเลยครับก็เน้นในเรื่องของความใหญ่ สำหรับลัง
อายุที่ต่างกันเยอะครับ นี่ครับดักเตะครับซ้ายที่ขวาที่หมัดซ้ายครับ Zaidania หลุดครับ หมัดซ้ายดักเอาไว้
ออกลูกฝีมือโอ้โหฮุกซ้าย ศอกกลับด้วยโอ้โห พยายาม
ลูกชายกองดินวันนี้ครับที่ได้ขึ้นบนเวทีครับ ขยับเดินมาดักหมัดก่อนโอ้ยนี่ครับดัก
โอ้กระแทก แย็บเข้าหน้าครับโอ้หมัดซ้ายไปอีกแล้วครับ โอ้โหถือว่าต่อยได้ดีเลยครับไฟนี้เป็นมวยหน้าเดียวก็ว่าได้ครับทางด้านดานิเล่แล้วดูครับโอ้หมัดซ้ายเนี่ยกระแทกเข้าหน้าเนี่ย โอ้โหแทบจะแบบนี้ครับถือว่าดานิเล่เนี่ยเจองานยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ Zaidania เนี่ย
ขยับต่อยดักออกมาต่อยคืนครับถึงตัวขวางครับขวางได้แล้วตีครับเอาครับเริ่มนิ่งเหมือนกันครับ
เรียวแรงยังมั่นคงอยู่หรือเปล่าครับ